สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อ่าละครับพี่น้องนะครับของดีง่วงงามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับมื้อนี้บาวาที่กับพาพี่น้อง เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ไผมักสาวหน่อยสวยๆจังอยู่ในกล่องตอนนี้ครับพี่น้องมักแม่ลูกครับพี่น้องซื้อสองได้สามมักแม่ท้องใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆอ่าลูกสาวซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้องมื้อนี้เด็ดทุกโตมื้อนี้บาวาที่มาอยู่ที่มาโนดฟาร์มนะครับผมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับน้องเจ๋งเพื่อนจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับส่งลูกข้าวเหนียวเสียสารแล้ว เอฟ ซี มาโนดฟาร์มนะครับบ่ได้พอกันโดนนะครับผ้าอยู่หัวตะออกนะหัวตะพ่อแดดนะครับวันนี้ก็มีของงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับผมก็มีงัวสาวน้อยแม่ลูกแล้วก็งัวแม่ทองใส่ใหญ่ๆคือเก่านะครับ
ครับผม
กาพิกัดนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับเพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม
ครับผม
Facebook มาโนดฟาร์มบามันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ กะมือนี้ก็เอาแม่สาวหน่อยก่อนเลยครับผมงามๆเลยครับนี่
ครับผมสวยๆเลยครับพี่น้องหลายท่านว่าโอ้งามปะนี่
ครับ ครับ
อ่านะครับผมอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ครับ
นะครับผมตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเจ็ดจะเข้าแปดเดือนนะครับผม
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเจ็ด
ครับ
เดือนจะเข้าแปดเดือนนะครับพี่น้องเบิ้งอ่านี่ครับผลงานเจ้าสามหนึ่งกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างมาดีเบิ้งงวดเจ็ดเดือนพี่น้องนะครับผมเอาผู้บ่หูเลี้ยวเบิ้งเนี่ยว่าเป็นขวบปีพุ่นละนะครับหนาใหญ่ลึกนะครับเนาะ
ครับ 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 หนังหนาซายไงครับว่าแม่นี่
เอานะครับตีเบอร์ไปครับผม
อ่าเป็นจด เอฟ สอง ให้ครับผม
อ่านะครับผมตรีแบนนะครับผม
ครับ
M
เอ็ม เอ็น
M N นะครับมาโนดฟาร์มนะครับเป็น
ครับ ครับ
เอฟ สอง ด้วยครับพี่น้องตัวนี้เป็น
ครับ
เอฟ สอง เอานะครับผมไผสนใจพันธุกรรมเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
สวยๆแบบนี้ครับพี่น้องนะครับงามๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังราคาจังหน่อยน้องเจ๋งเปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับผม
ครับ เปิดไว้หาเหมือนหาต่อรองได้ครับผม
ห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับพี่น้องโอ้ขินหมอสมัยบาวที่ไทยตะกี้ได้พี่น้องกันจังสี่นี่ในน้อยซ้ำนี่ก็ขายกันแสนแล้วเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
นะครับผม เวิงครับพี่น้อง
หนังหนาซายไงครับงัวหน่อยแม่นี่
หนังหนาซาใหญ่นะครับหนาเขาดีเลี่ยมโตดีครับพี่น้อง
เบิ้งเต้นออกรถครับ
เอาลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
นี่ครับแม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับน้องเจ๋ง
แม่ร้อยหาสิบหาบ่ขาดครับ
แม่ร้อยหาสิบหาบ่ขาดครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
เอฟ สอง นะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เอฟ สอง เอาใครสนใจอยากจะได้ แม่สาว
ครับ
อ่าสาวน้อยครับเจ็ดเดือนครับพี่น้องไปเลี้ยงก็ทักทายหาน้องเจ๋งได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เบอร์โทรย้ำอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับผม
ครับผมเอา เอฟ สอง เลยครับพี่น้องได้เอฟ
ครับ
สอง เลยทรงจดเรียบร้อยเห็นเห็นเบอร์ยุขาครับพี่น้อง
ครับ
เอาสาวน้อยลูก
งามเลย
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ห้าหมื่นกับอีก
ก็ห้าพันบาทครับต่อรองได้ครับ
ห้าพันบาทต่อรองได้เอานะครับต่อไปเบื้องตัวไหนครับผม
เอาแม่ลูกเลยก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกครับพี่น้องอันนี้ก็อ่าแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เนาะ
แม่ครับแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับ
อ่าแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สองคู่นี้ครับพี่น้องนะครับผมแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าหอดปะ
ครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดท้องไปครับแม่
แม่ผสมอัน เค เอฟ สามหนึ่งให้แล้วครับ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่ง ให้ซื้อสองรุ่นสามครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นมาดีครับลูกสาวพ่อได้ครับ
ครับ ลูกสาว ซี วาย หนึ่งสามสามจุด เอฟ สอง ให้ครับผม
อ่า ซี วาย หนึ่งสามสามตัวนี้จด
ครับ
เอฟ สอง ให้ด้วยครับพี่น้องเอฟ
ครับ
สอง ให้ลูก ซี วาย หนึ่งสามสามจักเดือนแล้วอายุ
ครับ เจ็ดเดือนทอกันกับตัวนี้เลยครับ
เอาเบิ้งครับครูครับพี่น้อง
ครับ
เบิ้งให้เบิ้งครูกันเลยสาวน้อยนี่ครับเด็ดเด็ดครับพี่น้องจากมาโนดฟาร์มนะครับครูสาวน้อยลูกสามหนึ่งอ่าลูก
ครับ
ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับ
ครูนี่ก็อ่าเอาไปรุ่นน้ำแม่เนาะแม่ทับผ่านรอบเรียบร้อย
แม่ทับ แม่ทับ แม่แม่ทับให้แล้วครับผม เป็นสัตว์ตรงรอบไปเลยทับให้เลยครับ
เอา ครับผมใส่พอได้ครับแม่เพิ่น
ใส่กับ เค เอฟ สามหนึ่งให้ครับ
อ่าลูกแรกเนาะอยู่น้ำแม่นี่
แม่ครับตัวนี้เป็นลูกแรก
เอาสองขันติดกันในท้องครับพี่น้อง
ครับ
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผมคู่นี้
คู่คู่นี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นหาต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับผมเอาแม่ลูกแรกนะครับ
ครับ แม่เพื่อนสิแม่นครับแม่ลูกแรกแม่เพื่อนสิเป็นเกลื่อนอยู่หัวนิดนึงครับฉีดยาให้แล้วครับผม
นี่ครับผม นี่ครับฉีดยาให้เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวขนกับโป้งขนมาแล้ว
ครับ ครับ
ประกันส่วนสูงให้ร้อยสี่สิบเจ็ดแม่นะครับผมลูกสาวเป็นลูก
ครับผม
ซี วายหนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสาม ครับผม
เอาเจ็ดหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องเอาเอาเอาไปรุ่นเอานะครับสำหรับผู้มักสนใจเบิ้งลูกไงเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ให้ลูก
ลูกร้อยท้ายร้อยสามสิบบ่ขาดแล้วครับ
เอานะครับผมอันนี้ ให้ลูกดีนะครับให้ลูกดีถือว่าแม่นี่ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมดีนะครับสายแม่เพิ่นเป็นสาย
ครับ ครับ อ่าแม่เป็นลูกของฮุตตันนี่แหละครับถ้าจำว่าผิด
อ่าแม่เป็นฮุสตันเก้าเก้าเก้าของน้องแดงฟาร์ม
แม่ครับ แม่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งใบอีกเที่ยนึงครับ แต่ว่าจดเอฟหนึ่งให้ครับ
ครับผม นี่ครับผม เอาแม่ เอฟ หนึ่ง
ครับ
อ่าลูก เอฟ สอง
ครับ
คู่นี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับพี่น้องคุ้มๆเลย
ครับ คุ้มครับ
เอาทับไปให้เรียบร้อย
แม่นครับ
ครับผมเอาใครสนใจทักทายมาได้
แม่นครับ
ต่อไปนะครับ
ถ้าไผอยากได้สาวน้อยตัวนี้ไปเลี้ยงถ้าย่านมันบ่มีหมูสิจับว่าสาวน้อย เอฟ สอง สองตัวนี้ใส่กันก็ได้นะครับ
เอานะครับเอาคู่ก็ได้เนาะ
แม่ครับเอาคู่นี้ใส่กันก็ได้
เอาเอาสามหนึ่งแล้วก็เอาซีไว้หนึ่งสามสามไปน้ำกันก็ได้ครับพี่น้องนะครับหรือเหมาสามก็ได้พี่น้อง
ครับ แม่ครับเหมาสามก็ได้ครับ
เอาเหมาสามราคาพิเศษด้วยครับพี่น้องหรือสิเอาคู่สาวน้อย
ครับผม หรือจะเอาคู่สาวน้อยไปเลี้ยงใส่กันก็ได้ครับ
อ่า ครับผมอ่าลูกหนึ่งสามสามเบิ้งถ่ายใส่กันเลยพี่น้อง
ครับ
อันนี้ถ่ายซีไว้หนึ่งสามสามอายุจะเดือนครับ
อ่าเจ็ดจะเข้าแปดเดือนเท่ากันเลยครับ
เจ็ดจะเข้าแปดเดือนซ้ำกันนะครับอายุซ้ำกันเลย
ครับ
เอานะครับเชียร์เชียร์ครับพี่น้องเอาคู่เลยงามครับพี่น้องหรือจะเอาเมียเพิ่นไปน้ำก็ได้ไผมักมาจับแยกก็ได้ไผสนใจเอา
ครับ ครับ ครับถ้าไผบ่มักแม่สิเอาแต่ลูกคู่นี้ก็ได้ครับผม
ครับผม เอาต่อไปเบิ้งวัวทองครับพี่น้อง
เอาหัวทองเลยก็ได้ครับ
นะครับใส่ไงนะครับอ่าตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับผม
ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน
ครับ
ท้องกับ
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งได้สามเดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งได้สามเดือนกว่า
มีใบมีหลอดครบให้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
นี่ครับในท้องใส่สามหนึ่ง ตัวเพิ่นเป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านตัวนี้บอสตีเอฟผิวสะอาดสะอาดเนาะ
ครับ แม่ครับ มีใบมีหลอดให้ครับ
เอา มีใบมีหลอดครบส่วนสูงหนึ่งร้อย
ครับ ร้อยห้าสิบห้าครับผม
หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้าเป็นสาวทองแรกเด้อครับพี่น้อง
ครับ สาวทองแรกครับ
ประกันทองที่เดือนครับ
สามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนครับ
สามเดือนกว่าเอาตรวจเศร้าเรียบร้อย
ครับ
นี่ครับไผหาแม่ลูกเอ้ยไผหาแม่ลูกกับต้นคลิปนะครับไผหาแม่ทองนี่ครับมีสามทองให้เบิ้งไล่ๆเรียกกันมักตัวใด
ครับ
เลือกเอาทองแรกครับพี่น้องเปิดไว้ที่
แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับแม่นี่ใหญ่ยาวหนาลึกนะครับผม
หนาลึกครับง่วหน่อยแม่นี่
เบิ้งในกล่องกับสุดครับพี่น้องมีเวลามาเบิ้งตัวจริงแห้งคักครับพี่น้องมาเบิ้งฮอดตัวจริงได้คอกรับร่องมาเห็นงามๆสิรินี้บ่ออกแล้วพี่น้องนะครับงบประมาณถึงเชียร์เลยครับพี่น้องเอาไผสนใจแจ็คพอตร้อยล้านท้องกับเจ้า
ครับ แห้งคัก ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือนกว่าประกันท้อง
ครับ
เอาตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับ
ตัวนี้ก็ลูกซูเปอร์เอ็กครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เอ็กนะครับของโชควาสนาฟาร์ม
ครับ ครับผม
นะครับพันธุกรรมโครงสร้างถือว่าเป็นที่เด็ดอีกหนึ่งสายพันธุกรรมเจ้าซุปเปอร์เอ็ก
ครับ
ให้ลูกโครงสร้างใหญ่ นะครับหนาลึกนะครับส่วนสูงวัดได้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าสิบเจ็ดเบียดร้อยหกสิบครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบเจ็ดเกือบร้อยหกสิบนะครับวัดทั้งไข่ด้วยครับพี่น้องอ่าวัดท้ายนะครับพวกหางเง่าลามลึก
ครับวัดไทยครับ ครับ
ผิวนะครับดีสะอาดสะอาดเลยครับเฟรมใหญ่แม่นี่ ท้องกับพ่อ
ไอตัวนี้ทองกับ วิโก้สองล้านครับผม
เอาวีโก้สองล้านนะครับผมนี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุกรรมครับพี่น้องเจ้าวีโก้สองล้านทรงลูกช่วงนี้ก็ถือว่าคักครับพี่น้องวีโก้สองล้านซูเปอร์เอ็กทองกับวีโก้สองล้านก็ถือว่าเป็น
ครับผม ครับ
พันธุกรรมโครงสร้างใหญ่เจอสายเนื้อเนื้อครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยจักเดือนครับได้ทอง
ครับ สามเดือนกว่าคือกันครับ
สามเดือนกว่าคือกันเปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับ
เจ็ดสิบเก้าต่อรองได้ครับ
ครับ
ลูกซูเปอร์เอ็ก ทองวีโก้สองล้าน
ครับ
สามเดือนกว่าๆอ้าวประกันท้องประกันไม่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องถ้าขึ้นชื่อว่ามาจากมาโนดฟาร์มนี่เพิ่นรับประกันให้ขนส่งให้ฮอดหน้าคอหาฟาร์มแบบวี
ประกันท้องตำนี้ให้สุโตครับ ครับผม ครับ
ไอ พี นะครับดูแลดีนะครับประกันชัดเจนไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้ในเกณฑ์ของงัวทอง
ครับ
นะครับผม
ครับเบิ้ง
ทองแรกทุกตัวเนาะวันนี้
ทองแรกทั้งสองเลยครับ
อ่าทองแรกทั้งสองนะครับเอาต่อไปตัวที่สามครับพี่น้อง
อันอันนี้สิเป็นงัวสาวครับผม
เอาตัวนี้เป็นวัวสาว
ครับ เอฟ หนึ่งครับ
อ่าตัวนี้วัวสาว เอฟ หนึ่ง ยังไม่ได้อ่าผสมเนาะ
ครับ ครับผม
เอานะครับลูกสาวพอได้ครับ
เป็นลูก ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
อ่าลูกสาว ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับอันนี้ทองว่างนะพี่น้องเป็นงัวแม่สาวจะว่าเป็นโค้งสางมาไงนะครับติดกระทบกับโค้งสางไงส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ครับ ครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดเบียดร้อยห้าสิบครับ
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดเบียดร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องแม่นี่
อันนี้คือวัดไห่แล้วนะครับผม
นี่ครับประกัน นะครับเป็นสัตว์เนี่ยไปครับผม
อ่าเริ่มมีอาการนะครับเพราะว่าเพิ่นก็อายุยี่สิบเดือนแล้วเนี่ย
เอา อ่าอายุยี่สิบเดือน
มี นะครับเริ่มมีน้ำมีหยังติดปลายแล้วครับ
นะครับ นี่ครับพี่น้องทายยังมือแรงนะครับ เอาโครงสร้างไงประกันอ่าไม่มีตำหนิเด้อพี่น้องเบื้องเล็บ
ครับ ครับผม
อ่าคอขานะครับมาดีเบิดทุกอย่างไปหาแม่สาวอยากเอาไปทับเอาตัวนี้เปิดไว้ที่
ครับ หกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับ
อ่าหกสิบเก้าต่อรองได้เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้หกสิบเก้าท้องว่าง
ครับ
อ่าลูกสาวของ ซี วายหนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสาม ครับ
นะครับผมอ่าสวยๆเลย
ตรวจเอฟให้แล้วครับ
นะครับเอานะครับมักงัวทองกับลูกซูเปอร์เอ็ก
ครับ
นะครับเปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
ตัว ตัวนี้ใหญ่คักนะครับ
เอา
อยากให้มาเห็นตัวจริงเบิ่งเทียบใส่คน
เอานะครับผมว่าเบิ้งตัวจริงครับพี่น้องผู้ไทยกับว่าใหญ่คักนะครับผม
ครับ
เห็นตัวจริงแล้วเบิ้งครับยืนเทียบกันอ่าตัวนี้เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้าน
ครับ
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่าแปดหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจทักทายมาได้ที่มาโนดฟาร์ม
ครับ
อ่าบ้านสะบัวเนาะ
บาทสะบัวครับ
อ่าตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องของดีงัวงามมาเที่ยววัดอ่านะครับผมหลวงปู่ศิลาแวะมาเบิ่งก็ได้ห่างกันบ่กิโลครับพี่น้องใกล้ๆนะครับมักสาวน้อยลูก
ครับ ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้ เอฟ สอง หาหมื่นกับอีกห้าพันบาทเนาะ
ห้าพันบาทครับ
ต่อรองได้อ่าอยากเอาไปจับคู่ใส่กับลูก
ซีวายหนึ่งสามสามครับ
ซีไว้หนึ่งสามสามครับพี่น้องคู่นี้ครับเด็ดบ่แพ้กันนะครับสาวน้อยนี่ครับคู่นี้ละพี่น้องโพดแล้ว
ครับ จับคู่ใส่กันก็ได้ครับ
นะครับ
เดี๋ยวแยกให้
สวยๆนะครับผมเอาสนใจทักทายมาได้มาโนดฟาร์มโทรมาเบอร์ได้ก็ครับ
กับ ศูนย์เก้าห้า ห้าสี่แปด ห้าแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรเลยนะครับผม
ครับผม ครับเอานะครับ
ครับ
add ไลน์มาได้มาชมตัวจริงกับบ้านสะบัวตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้บ้าวาที่กับพา
ครับ บาสะบัวครับ
เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวอีสานเฮามาเบิ่งของดีงัวงามนะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มของดีมีคุณภาพพันธุกรรมดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับลูกผสมเกรด A ทุกตัวนะครับผมสวยๆงามๆราคาพูดคุยต่อรองก็ได้ทุกโต
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ฝนตกฝนลงหลายมือแดดออกมือแรกพามาเบิ่งงัวงามเลยครับพี่น้องนะครับเอางบประมาณถึงกับทักทายมาได้สวัสดีพี่นี่ขอบคุณน้องเจ๋งขอบคุณ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
นะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มจากร้านพี่น้องซ้ำนี่นะครับผมขอบคุณน้องเจ๋งครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ